สุสานสัมพันธมิตร พิพิธภัณฑ์บ้านเก่า เรื่องเล่าสงครามเก้าทัพ งามสับสวนศรีนครินทร์ แดนถิ่นประวัติศาสตร์ ชมธรรมชาติแม่น้ำแคว
สวัสดีสระไอเรารักภาษาไทยปัทมคุชัยไลรู้รักวัฒนธรรมไทยอะ รักชาติออกศาสตร์กษัตริย์ไม่เคยขัดไม่เคยปัดประชาธิปไตยใส่ใจเมืองนักอ่านคนเมืองการมนรักภาษาไทย วัฒนธรรมสวัสดี มีแต่ประเทศไทยเจอหน้าทักทายเรายังสวัสดี ร่วมส่งเสริมการเรียนรู้ให้ช่วยกันดูทุกเพศทุกวัยอะวันนี้เรามาลองฝึกกันดูจะได้เรียนรู้ด้วยเพียงภาษาไทยอะ รักชาติออกศาสตร์กษัตริย์ไม่เคยขัดไม่เคยปัดประชาธิปไตย ใส่ใจเมืองนักอ่านคนเมืองการมนรักภาษาไทย ร่วมส่งเสริมการเรียนรู้ให้ช่วยกันดูทุกเพศทุกวัยอะวันนี้เรามาลองฝึกกันดูจะได้เรียนรู้ด้วยเพียงภาษาไทยอะ กคค กคค ควบกำอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายว่าเท่านี้พอ รักชาติออกศาสตร์กษัตริย์ไม่เคยขัดไม่เคยปัดประชาธิปไตยใส่ใจเมืองนักอ่านคนเมืองการมนรักภาษาไทย ร่วมส่งเสริมการเรียนรู้ให้ช่วยกันดูทุกเพศทุกวัยอะวันนี้เรามาลองฝึกกันดูจะได้เรียนรู้ด้วยเพียงภาษาไทยอะกคค กคค ควบกำอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายว่าเท่านี้พอ เออเอิงเอยมนรักภาษาไทยรวมใจรวมสร้างวัฒนธรรมไทย